สวัสดีครับพ่อสมชายสายเลาะอีกแล้วนะครับ มาขายติ่มคือเก่ากับพี่น้องเราได้ติ่ม น้องปลาบ้าน อ่าบ้านอาจารย์นะครับ น้องปลาขาวครับ พวกอันอ่างเก็บน้ำ ปลาขาวนะครับน้องปลาขาวบ้านอาจารย์นะครับ ตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงสกลนครนะครับ อ่าฝายน้ำล้นครับ ฝายน้ำล้น น้องปลาขาวนะครับคนหลายให้เขาครับพี่น้อง ขายเตรียมนะครับขายเตรียม สิบบาทสิบบาท คนขับหลายครับนี่ร้อยกว่าครับหลักร้อยครับ หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วครับพี่ อ่างเก็บน้ำ อ่าอ่างเก็บน้ำอ่าอ่างเก็บน้ำ น้องปลาขาวอ่างเก็บน้ำปลาขาวนะครับ จำซื้ออ่างบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> แต่บ้านจานครับ คนหลายให้เขาครับบัตรละร้อยวางสันนะครับ หาขายน้ำหนองปลาครับช่วงนี้ครับเขาจะลงปลาครับ <coughs> วันที่บันทึกเทปนี้ก็วันที่สิบนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันศุกร์ที่สิบนะครับ คนหลายครับเป็นร้อยหลักร้อยครับ พอสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยครับ หลักร้อยขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าร้อยเท่าไรครับพี่น้อง อ่างเก็บน้ำปลาขาวครับไม่คำปลาขาวหูปลาขาวครับ ปันจานตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงสกลนครครับบ้างครับ บรรยากาศนะครับรถมาครับนะ รถมาก็เจ้า หลายครับพี่น้อง <coughs> บรรยากาศ บรรยากาศไปเลยนะครับ <laughs>
งานใดงานนั้นพ้อกันเบิด
ครับอยู่บ้านใดพ่อลุง
อยู่บ้านดงไฟ
<laughs> มื้อดกน้องแสนตอนมื้อมาดอแดงมื้อน่ะ
ไปคือเขา
ไปเก่าลูกปลาหลายเด้อผมว่า
อืมบอก
อ่า
จักแล้ว
ตัว
ไปอยู่ไปอยู่
อ๋อ ครับ พ่อเราบอกปลามาเนี่ย พ่อเราบอกมาเนี่ย
โอ้ได้หลายอยู่มีแต่ปลาขาว
บอกว่าปลาข้าวเหรอ
ปลาขาว
โอ้ปลาขาว <laughs> อันนี้เขาเอิ้นอ่างยังนี่
อ้าวปลาขาว
อ่างปลาขาวครับอ่างปลาขาวนะครับ อ่างเก็บน้ำปลาขาวนะครับ บ้านจันนะครับหมู่ ตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงสกลนครนะครับ คนหลายครับมันนี่ มวนกบเพื่อนนะครับม่วนมวนครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับทุก <coughs> กำลังใจ ที่เข้ามารับชมนะชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อสมชายสายเลาะด้วยนะครับ อยู่ดีมีสุขทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ